คำเตือนสำหรับคนที่ไม่อยากจน ยิ่งรีบมันก็ยิ่งช้า บางครั้งที่เราได้มา เราก็ต้องเสียบางสิ่งไป พลังโฟกัสที่เรามุ่งมั่นทำให้เราสูญเสียบางสิ่งได้เสมอ ผมเคยติวเข้มลูกศิษย์10 คนเป็นเวลา 2 เดือนเต็มๆ ในหัวข้อ 1 โปรเจกต์ 1 ล้านบาท ก็รวบรวมคนที่มีความรู้ต่างๆล่ะครับ มาทำ2เรื่อง เรื่องแรกก็ให้เขาสร้างตัวตนสร้างผู้ติดตาม เรื่องที่2ก็สร้างชุดความรู้ออกมาแก้ปัญหาให้กับผู้คน จาก 10 คนเหลือแค่ 2 คนในวันสุดท้าย คือคุณธนบันสัมมาชีพที่สร้างหลักสูตรอบรม ให้คนสร้างธุรกิจแฟรนไชส์เป็นของตัวเอง ขายได้ครั้งแรกก็หลักแสนบาท กับอาจารย์จอร์จสุรศักดิ์พรบุญที่ลุกขึ้นมาทำเรื่อง supply chain อาจารย์จอร์จมีหนังสือและกลายเป็น bestseller รวมถึงวันนี้มีหนังสือและหลักสูตรหลายสิบหลักสูตรครับ มียอดขายปีละหลายสิบล้าน จาก 10 คนเหลือสำเร็จแค่ 2 คน ผมก็คิดว่าถ้าอยากจะสร้างคนสำเร็จสัก 200 คน ผมก็แค่หาคนมาร่วมทางสัก 2,000 คน ผมก็แค่ทำต่อไป แล้วก็ทำต่อไป ผมได้ผลลัพธ์ที่ดี นั่นก็คือมีคนรอบตัวสำเร็จมากขึ้นทุกวัน แต่สิ่งที่ตามมากับพลังโฟกัสและมุ่งมั่นในงาน นั่นก็คือลืมใส่ใจตัวเอง ผมเสียใจที่ต้องห่างลูก แต่ก็ดีใจที่ได้เห็นคนที่มาได้ไปถึงที่ซึ่งเขาหวังไว้ ผมเริ่มเป็นออฟฟิศซินโดรม แต่ก็ลืมเรื่องปวดในวันที่ขึ้นเวทีเปิดตัวให้ลูกศิษย์ในงานหนังสือ การเรียนรู้จากข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับตัวเอง หาหนทางที่สร้าง direction ที่ถูกต้องแทนที่จะ speed จนเสียบางสิ่งไป ผมอ่านหนังสือครับ ผมเอาแนวคิดของแม็กซ์เวลล์มาปรับใช้ในการสร้างลูกศิษย์ให้สำเร็จ มันดีมาก เพราะมันทำให้ผมได้งานมากขึ้น และได้ชีวิตส่วนตัวกลับคืนมา จอห์น แม็กเวลล์บอกไว้ว่า ข้อที่ 1 พรสวรรค์ไม่เพียงพอ พรสวรรค์มักถูกประเมินค่าสูงเกินไป และมักถูกเข้าใจผิด เพราะเมื่อคนเราประสบความสำเร็จในบางสิ่ง ผู้คนก็มักจะอธิบายความสำเร็จของพวกเขาว่ามาจากพรสวรรค์ แต่นั่นก็เป็นการบอกที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง และทำให้คนที่อยากมีความสำเร็จบ้าง เข้าใจผิด เพราะถ้าพรสวรรค์อย่างเดียวมันมากพอ แล้วทำไมทั้งคุณทั้งผม ต่างรู้จักคนที่มีพรสวรรค์สูงกันไม่ใช่น้อย และคนเหล่านั้นก็ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่าง ข้อที่ 2 ทุกคนมีพรสวรรค์ คนเรามีค่าเท่าเทียมกัน แต่มีพรสวรรค์ไม่เท่ากัน บางคนดูเหมือนจะได้รับพรสวรรค์มากมาย และพวกเราส่วนใหญ่มีสิ่งนั้นน้อยกว่า แต่แม็กเวลล์ก็บอกว่า พวกเราทุกคนมีบางสิ่งที่เราสามารถทำได้ดี ไม่สำคัญว่าคุณจะตระหนักถึงพรสวรรค์ของคุณว่ามากหรือน้อยเพียงใด คุณควรคิดว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับตัวคุณเอง หรือว่าคุณเคยประสบความสำเร็จอะไรมาก่อนหน้านี้ นั่นแหละคือสิ่งมหัศจรรย์ของคุณ คุณสามารถพัฒนาให้เร้าใจกว่าเดิมได้ ข้อที่ 3 จงเชื่อมั่นในตัวเอง อุปสรรคแรกและมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการประสบความสำเร็จสำหรับคนส่วนใหญ่ คือการขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะคิดถึงแต่จุดอ่อนและพยายามแก้ไขมัน แทนที่จะไปใส่ใจในจุดแข็งและเจียระไนให้มันส่องประกายมากขึ้นกว่าที่เป็น ข้อที่ 4 ตั้งความคาดหวังไว้สูง โลกนี้มีคนอยู่2ประเภท ก็คือคนที่อยากทำอะไรให้มันเสร็จ กับคนที่ไม่อยากจะทำผิดพลาด สองพี่น้องตระกูลไร้เป็นคนประเภทแรก และถ้าคุณเป็นคนประเภทที่ไม่อยากทำอะไรผิดพลาด นั่นมันคือกับดัก คนที่แตกต่างคือคนที่เชื่อมั่นในตัวเองและกล้าล้มไปข้างหน้า ข้อที่ 6 ความหลงไหลคือก้าวแรกสู่ความสำเร็จ รักในสิ่งที่ทำคือกุญแจที่สามารถเปิดประตูสู่ความสำเร็จ เมื่อคุณไม่ชอบสิ่งที่คุณทำอยู่ มันจะแสดงออกมาจริงๆ ไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหน หรือแกล้งทำเป็นชอบแค่ไหนมันก็ไม่ใช่อยู่ดี เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคือคุณต้องทำในสิ่งที่คุณหลงไหลมันจริงๆ ข้อที่ 7 โฟกัส พลังโฟกัสเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคนที่ต้องการใช้ความสามารถเพื่อปลดปล่อยพลังออกมาให้ได้มากที่สุด พวกพรสวรรค์เยอะลีลาจะแยะ แต่ไม่รู้หรอกว่าจะไปในทิศทางไหน พรสวรรค์ที่มีโฟกัสจะช่วยให้คุณเข้าถึงศักยภาพที่เป็นขุมพลังที่แท้จริงของคุณ ข้อที่ 8 วินัย คุณอาจมีพรสวรรค์ในการยิงธนูได้แม่นยำ แต่หากคุณไม่มีวินัย โอกาสที่คุณจะมีมาตรฐานที่สูงขึ้นไปสู่ระดับโลกก็เป็นไปได้ยาก นายพลที่มีชื่อเสียงในสงครามโลกครั้งที่2พูดไว้ว่า ยิ่งคุณเตรียมพร้อม ยิ่งคุณฝึกฝนในช่วงปกติมากเท่าไหร่ คุณก็จะมีเลือดออกมาจากร่างกายที่จะเกิดขึ้นจากสมรภูมิน้อยลงเท่านั้น 8 ข้อนี้เป็นวิธีการที่ผมนำมาใช้เจียระไนผู้เรียน มันดีกับผม และมันก็น่าจะดีสำหรับคุณด้วย สิ่งที่คุณไม่รู้ มีคนอยากรู้ แปลว่ามีมูลค่าครับ ผมไม่รู้วิธีแก้ไขโรคออฟฟิศซินโดรม ผมก็ซื้อหลักสูตร ซื้อหนังสือจากคนที่ผมติดตามในโซเชียลมีเดีย ในที่สุดก็ไปใช้บริการบำบัดจากเขา ผมอยากทำธุรกิจซื้อขายที่ดิน แต่ไม่มีวันรู้ ผมก็ไปเรียนกับอาจารย์ต้นเทวินบุพฤทธิ์ หลานๆอยากสอบโทอีก เขาก็ไปสมัครเรียนกับคนที่เขาติดตามในโซเชียล คุณทำงานอะไร จบอะไรมา มีประสบการณ์อะไร ก็บอกเล่าสิ่งนั้นล่ะครับ ข้อ 1 แค่นึกให้ออกว่าเราเล่าให้ใครฟัง ถ้าคุณเป็นโค้ชสุขภาพ สอนให้คนสุขภาพดี หุ่นดี มีซิกแพค นึกออกไหมครับว่าใครอยากจะฟังเรื่องราวเหล่านี้ ข้อที่ 2 นึกออกนะครับว่าคนรักสุขภาพสนใจอะไร อยากได้อะไร ถ้าคุณเขียนหนังสือ ทำเป็นหลักสูตร เป็นที่ปรึกษารีวิวสินค้า หรือผลิตสินค้าออกมาตอบสนองเขา นี่คืออุตสาหกรรมที่คุณสามารถสร้างได้จากการที่คุณเริ่มต้นสร้างแบรนด์ คนรอบตัวผมที่ทำแบบนี้ ก็กลายเป็นคนที่ผู้คนให้การยอมรับใช้ชีวิตแบบชิลๆทำงานไปเกาสะดือไปอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ แต่มีรายได้ทวีคูณขึ้นทุกวัน ข้อที่ 3 ทำในสิ่งที่คุณหลงไหล คุณจะสนุก ช่วงแรกอาจจะมีรายได้ไม่มาก แต่หากคุณทำสม่ำเสมอ คุณจะสำเร็จ ข้อที่ 4 โซเชียลยุคนี้มีของฟรีให้ใช้ เล่นไปเถอะครับ เดี๋ยวก็เป็น อย่างภาพในโซเชียลมีเดียเนี่ยผมก็ทำเองครับ ก็ทิมๆไปเรื่อยๆ มัน real ไงครับ คนเราไม่ชอบอะไรที่มันประดิษฐ์ประดอยอะไรที่มันเยอะเกินไป ผมยืนยันครับว่าคุณจะมีค่าก็ต่อเมื่อแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ คุณจะสำเร็จเมื่อคุณช่วยให้คนอื่นสำเร็จ ถ้าคุณมีใจช่วยคน นี่ไงครับสิ่งที่ผมบอกว่า การสร้างตัวตนใช้ใจล้วนๆ ก็สำเร็จได้ ถ้าคุณต้องการมีแบรนด์ มีตัวตน ต่อยอดธุรกิจให้โตตามเป้าหมาย ถ้าคุณอยากมีชื่อบนปกหนังสือ ถ้าคุณต้องการมีหลักสูตรเป็นของตัวเอง เป็นเบอร์หนึ่งในวงการ หรือต้องการรายได้นับล้านจากงานหรือประสบการณ์ที่คุณรู้ทักผมได้นะครับ